สวัสดีตอนเช้าสายๆนะคะ ตอนนี้เวลา สิบโมงห้าสิบนาทีค่ะ ทุกคนอากาศดีดี มื้อนี้ข่อยอ่าว่าจะไปซื้อของ อ่าอยู่ที่ร้านค้าที่ข่อยทำงานนั่นแหละค่ะ ซื้อบ่หลายอย่างดอกซื้อขนมปังแล้วก็ อ่าซื้อนมซื้ออิหยังนี่แหละของพ่อใหญ่นั่นแหละค่ะ เพราะว่าเลาน่ะอาจจะ ซื้อมาไว้ถ้าเฮ็ดแซนด์วิชแล้วก็จะห่อไปกินเวลาที่เลาไปทำงานพิเศษเลานั่นแหละค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะมื้อนี้บรรยากาศดีดีอากาศดีมากเลยค่ะทุกคนเมื่อวานนี้ตอนเช้าข้อยเข้าป่าไปเลาะเก็บเห็ดแล้วข้อยอ่าเห็บมาค่ะทุกคนเห็บมากัดข้อยสองตัวนะคะ เป็นก้อนแข็งๆเจ็บเจ็บค่ะทุกคน บ่คุ้มเลยแล้วก็บ่ได้เห็ดซ้ำ นั่นแหละวันนี้คงจะบ่เข้าป่าอีกแล้วค่ะปีนี้พู้นแหละถ้าเข้าป่าเทื่อเดียวก็คงจะ อ่าปีหน้าไปเก็บบลูเบอร์รี่พู้นล่ะค่ะ นะคะมื้อนี้ก็จะ อ่าพักผ่อนอยู่บ้านมื้ออื่นก็ทำงานตามปกตินะคะ อ่าข้อยเคยเว้าให้ทุกคนฟังในคลิปก่อนนะคะ อ่าคลิปก่อนๆที่ข้อยอ่าเข้าในเมืองกับพ่อใหญ่นั่นล่ะค่ะที่ไปเอาพาสปอร์ตที่พาพ่อใหญ่ไปถอนฟันนั่นแหละว่ามีปัญหาอิหยังอยู่ที่ทำงานจั่งค่อยมาอยู่ที่นี่นะคะ อ่าเมื่อวันอังคารนะคะมีเพื่อนที่ทำงานเว้าให้ฟังว่าเถ้าแก่ใหม่เข้ามาน่ะเขาก็จะ อ่าเรื่องอาหารการกินอิหยังที่ข้อยเคยทำขายเขาจะบ่ให้ทำ เขาจะเอาจากศูนย์ใหญ่จากสั่งจากอีกาเลยว่าซั้นค่ะทุกคนนั่นแหละเพราะถ้าเว้าแบบนั้นก็หมายความว่าข้อยอาจจะได้อ่าเฮ็ดแต่งานออเดอร์นะคะข้อยก็เลยรู้สึกอ่าน้อยแหน่จักหน่อยรู้สึกอ่า อ่า เศร้าใจแหน่จักหน่อยนะคะมื้อนั้นนั่นแหละแล้วทีนี้พอมื้อวันศุกร์ที่ข้อยไปทำงานข้อยก็เลยอ่ามื้อนั้นน่ะเถ้าแก่ใหม่เขาก็มา อ่าเคลียร์พื้นที่เขามาเฮ็ดอันนั้นอันนี้หลายอย่างนั่นล่ะค่ะ อ่าก็เลยข้อยก็เลยคุยถามกับเพิ่นเพิ่นก็ว่าให้เฮ็ดตามปกติคือเก่าแล้วก็บ่มีการลดชั่วโมงก็ให้ทำงานเวลาเดิมเท่าเก่าว่าซั้นค่ะทุกคนนั่นแหละค่ะก็เลยอ่าเดี๋ยวนี้ข้อยก็เลย happy ในที่ทำงานนะคะนั่นแหละเพราะว่าเถ้าแก่ใหม่ก็เป็นคนดีนะคะทุกคนตามที่ข้อยเคยเว้าให้ฟังว่าข้อยเคยมีปัญหากับอ่าสาวไทยแล้วก็อ่าเถ้าแก่เก่าน่ะช่วงนั้นน่ะว่าจะจ้างข้อยแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วเถ้าแก่ใหม่คนนี้ล่ะในตอนนั้นน่ะเพิ่นน่ะอ่า เป็นพนักงานแต่ว่าเพิ่นก็ย้ายออกไปรับตำแหน่งเป็นผู้จัดการอยู่สาขาอื่นน่ะค่ะแล้วเพิ่นก็เลยเข้ามาช่วยในตรงนี้เฮ็ดให้ข้อยได้ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเก่าน่ะค่ะทุกคนนั่นแหละแล้วเกี่ยวกับที่ทำงานข้อยก็อ่า happy ending แล้วนะคะคือพอใจแล้วก็มีความสุขนะคะนั่นแหละแต่แต่ว่าข้อยก็ อ่าวางแผนไว้หลายๆอย่างอยู่นะคะภายใน สองสาม ปีหรือ สี่ห้า ปีนะคะว่าข้อยอยากที่จะอ่าลดเวลาทำงานนะคะแล้วก็ใช้เวลาพักผ่อนออกกำลังกายดูแลสุขภาพนะคะแต่ว่าข้อยก็อ่าวางแผนไว้หลายอย่างอยู่นะคะเดี๋ยวจั่งใดเราจั่งค่อยมาคุยกันต่อนะคะเพราะว่าคลิปที่แล้วที่ข้อยเว้าทุกคนฟังเรื่องที่ข้อยได้ยินพ่อใหญ่ฝรั่งอ่าคุยกันกับลูกชายใหญ่ว่าถ้าเลาน่ะอยู่คนเดียวเลาสามารถที่จะขายบ้านเพื่อช่วยลูกเรื่องการใช้หนี้จั่งซี้นะคะแล้วข้อยก็ขอให้ทุกคนเข้ามาคอมเมนต์ออกความคิดเห็นนะคะแล้วข้อยก็อ่านอ่าคอมเมนต์นะคะแต่แต่ข้อยยังบ่ทันได้อ่านเบิดดอกค่ะทุกคนแต่ในคอมเมนต์ก็เข้าไปในลักษณะเดียวกันนะคะข้อยก็ขอกราบขอบคุณงามๆนะคะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น นั่นล่ะค่ะแต่ว่าข้อยก็ยังบ่ทันได้เว้าให้พ่อใหญ่ฝรั่งฟังดอกเรื่องเรื่องที่ข้อยเว้าเรื่องนี้น่ะค่ะนั่นล่ะค่ะเดี๋ยวข้อยกลับมาจากอ่าอ่าไปซื้อของก่อนนะคะเราจั่งค่อยมาคุยกันเรื่องนี้ต่อนะคะขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณกำลังใจทุกคนนะคะที่อ่ามีความเป็นห่วงเป็นใยมาดามบ้านนอก เอฟ ซี เก่าๆที่เคยติดตามมาตั้งแต่เริ่มต้นที่มาดามบ้านนอกเล่าเรื่องราวที่เกิดอิหยังขึ้นมีอุปสรรคอิหยังแหน่ในชีวิตนะคะทุกคนก็เข้าใจความรู้สึกแล้วก็เข้าใจบริบทเข้าใจสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวมาดามบ้านนอกนะคะต้องขอขอบคุณมากๆมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะที่ห่วงใยและปรารถนาดีต่อมาดามบ้านนอกมาตลอดนะคะเดี๋ยวค่อยไปซื้อของกลับมาเราค่อยมาคุยกันต่อนะคะทุกคนพ่อใหญ่ฝรั่งเลาย่างไปเบิ่งเพื่อนบ้านเฮ็ดรั้วนะคะทุกคนเบิ่งอ่าต้นทานตะวันของเพื่อนบ้านต้นสูงสูงใหญ่ใหญ่เพิ่นน่ะเดี๋ยวปีหน้าค่อยสิขอพันธุ์นำเพิ่นมาปลูก <laughs> หมาน้อย <laughs> เบิ่งลูกน้อยเพิ่นสองคนนั่นพากันเก็บหมากแพร่อนทุกคนเบิ่งหมากแพรอนเพื่อนบ้านหน่วยใหญ่ใหญ่เพิ่นน่ะ Deอ่า ready Är de redan för äta?
Absolut.
Okej. Okej, jag smakar en.
Du får känna de som är
อ่า
färdiga.
จะบอกว่าให้ บีบเบิ่ง
Inte alla kanske inte är färdiga.
โอเค
Du får känna på dem. De som lossnar lätt är, är ju klara.
De jättestora.
Men vet du, ja men de är jättefärdiga om du vill ta en.
Ja, den? Okej, jag tar den.
Ja, den är
<laughs> Tack.
för de är, de är nästan över, över
Aha. โอ้เออบ่มุกนะ ว้าว
Sluta Odi!
เพื่อนบ้านบอกว่าหมองนี้มันสุกแล้วมาเอาหมองนี้ว่าซั่นมองหันท่านนึกนั่นอ๋อ jättelätt.
Ja, de är fina.
Ja. Okej, jag smakar.
De är färdiga. Och de är,
ว้าว
de är jättegoda.
อื ม
<laughs>
ปลาแซ่บคักเนี่ย Jättegod. Jättegott. อ๋อ
Mm.
เฮ้อืมน่ารักนั่นค่ะทุกคน <laughs> นี่เอสตา เรียนสตา <laughs> น่ารักค่ะทุกคน ทุกคนขอยางมาซื้อของพ่อใหญ่ฝรั่งไป เอาเงินน่ะ เอาเงินสดไปเข้าธนาคารนะคะพ่อใหญ่มาพอดีค่ะทุกคนไปเฮากลับบ้าน ไปซื้อของเบิดสองร้อยเองค่ะทุกคนบ่เบิดหลาย ทุกคนตอนนี้พาทุกคนมาชมทะเลนะคะ ออกจากร้านค้าเราก็เลยมาพี่เลยค่ะทุกคน ตอนนี้ลมวีวีเย็นดีดีค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนมาเบิ่งไกลๆก่อนก็มีเรือหลายแท้ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าที่จอดพักเรือนะคะมีฮอดเป็ดค่ะทุกคน เห็นบ่มีเป็ดสองตัวเบิ่งดูค่ะเพิ่นเพิ่นเอาเรือมาจอดท่าแล้วที่นี่บางทีเพิ่นอาจจะพากันขับเรือแล้วก็ล่องเรือนะคะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นปะขาวไปเบิ่งทางพุ่นค่ะ
Det blåser.
รู้สึกอ่า What's nice
Det är så
อันนี้ก็
something.
เป็นเรือขนาดน้อยนะคะทุกคน หรือว่าเขาบ่ใส่อันนั้นเขาบ่ใส่เรือใบ
Det är snö, snörar. Ding, ding, ding.
อื ม
I, I remember my friend, the, the doctor, he have a boat like this
อืม Stora eller?
in Stockholm, and we go, we go uh, very time in in uh, in the sea in Stockholm.
อืม อืม สปีดโบ๊ทอะทุกคนเนี่ยเขาเอิ้นสปีดโบ๊ท
Ding, ding, ding.
อันนี้คือเรือใบค่ะทุกคน <laughs> Den den är stor stor den.
Mm. Okej, nästa år we can take ferry, honey, and go to this,
โอ้ย I'm scared.
go out to this.
อ่าฮะ Is Öland นั่น
Ja,
แหละ
there you can fika. Nej.
โอเค
It's a fyr. It's blinking in the water for the
โอเค
nej, another side long away. It's
อ่าทุกคนลมมาแล้วก็หนาวเด้อบ่า
mm.
อ่าค่ะ
Ja, den är I remember our prince have like this in Stockholm.
อืม
Over there. Very big.
ล่ะค่ะ
Hey, don't ramla i vattnet.
<laughs> เขาบอกว่าอย่าตกน้ำเด้อใส่ค่ะทุกคนปะค่ะเฮาเป็นหนาวๆแล้วค่ะ
Jättekallt.
นี่แหละค่ะคันมาทะเลลมมันก็จะวีวีหนาวๆเย็นๆพาทุกคนมา <laughs> มาเที่ยวเบิงอ่ะสปีดโบ๊ทเบิงน้ำทะเลนะคะ
Very expensive.
two hundred thousand.
But this, this the same.
อืม
Two hundred thousand.
อ๋อ
One million.
Nine two hundred thousand I forgot some.
This one is cheap.
Yeah.
This one.
เออหนาวหนาวค่ะทุกคน
Magnus Gisslén, statsepidemiolog på Folkhälsomyndigheten.
ปะค่ะเรากลับบ้านกันนะคะ
Tack för att du var med på P fyra Extra idag.
Tack så mycket.
Och här tar vi Kacey Musgraves Justified.
Okej, vi går home. Ha? Carl Gustaf, det går här en lite smörgås.
หนาว
Räksmörgås and coffee. Nej, inte nu.
Inte idag.
Inte nu.
Ja,
Nej.
nästa gång.
Ja. Nej, det är done already.